โอ้ทู เผื่อชนะเว้ยไม่เป็นไร
The darkness may have settled in here, but our contestants are ramping up. They're keen to show our fans a little destruction.
ไม่ไปหรอก
With cash out stations likely on the move, contestants will need to keep their eyes peeled for every opportunity to hop aboard those platforms.
อะไร ชนะ
The live wires have connected with Vault 1 and they're opening it.
ใช่ เป็นเรื่องธรรมดา
First elimination, so it's time for both teams to put their best foot forward and their best shot.
มึงไปไหนอะเพื่อน
Peacetime is over, folks. Only one brave contestant on the live wires is still out there. I used to thrive in those situations, June.
มึงต้องไป steal เขาสู้เขาไม่ได้หรอก เอาเพื่อน มันไม่ใช่ไอ้นี่นี่ไอ้เหี้ย
The Boundless will need to reboot.
กูก็นึกว่ามึง
Team wiped.
That's right. I guess they have limits after all.
โอ้อะ
That's the truth.
มึงจะยังไง ไม่หยิบไม่หยิบหยิบไม่ได้ เราสองเราหยิบไม่ได้ ใช่ พูดจะไม่ทันขาดคำ
Experiencing some tough times. One contestant left.
โอ้โหสามตัว กูรอดกูก็แปลก อ๋อโดนแก๊สเปล่า
Bounding out of the gate, the Boundless have started our first cash out.
เฮ้ย เมื่อกี้ปืนพี่ยิงลูกระเบิดได้ใช่ปะ
Uh-oh, only one contestant left for the Boundless.
มึงแค้นอะไรกูหรือเปล่าเนี่ยมึงแค้นอะไรกูหรือเปล่า
Dazzling play, stealing that cash out.
Will they make this a spree, I wonder?
มันน่าจะแขนกู <laughs> มันน่าจะแขนพี่เมื่อกี้แหละ <laughs> บักนะ ไม่ได้ใช้ปืนระเบิดไม่ได้ อ๋อรถ
The Live Wires are out on top. It's a dream start for the Live Wires as they grab the first cash out of the match.
ไหนมึงให้กูมาไหนเนี่ย
That will charge up the round.
Oh, the Boundless are in trouble now. Just one contestant left to hold down the fort.
เหมือนแม่นเลย ยิงไปก่อน อ้าวมาสามแล้วไงได้ไงวะ ไอ้เหี้ย กูเกือบตาย ยัง อุ้ยเหี้ยตกใจหมด 2-1 อ่ะก็ต้องยอมมันอ่ะ <laughs> นี่แฮกปะเนี่ย อ๋อมีดเขาเล่นมีดเขาเล่นมีด เงินก็ไม่เอาคิวก็ไม่เอา
Oh, the Boundless are in trouble now. Just one contestant left to hold down the fort.
มันชุบพี่ ไอ้เหี้ ย
What a virtual catastrophe for the Boundless.
โอ
Team wiped.
้ แม่ โอ้ให้ตายเถอะ มึงเสียบกูเหมือนคีบเลย เอาสวนกันเอา เออ ไอ้ห่าเอ้ย มันวิ่งไปแล้ววิ่งเช้าเช้า
An amazing show of skill, but we are out of time.
ไม่ ได้มันเป็น skill
Talk about walking the walk as the Vogues claim top spot. They'll be eager to keep strutting their stuff in the next round.
กูนี่เล่นเป็นสายดาวเลย ไอ้ห่าปิง โอ้โห โอ้โห โอ้ไม่เน้นแชมป์เลยกู ทำไมเวลามันนานจังวะ8 นาทีอ่ะ ปกติมันไม่นานอย่างนี้นี่หว่า ชุบกูก่อนชุบกูก่อน ตามต้องตาม ไปไหน เอาแม็กหมดไอ้เหี้ย จะไปยังไงลืมเนี่ยการชุบไปไหนตลอด กูไม่ซูมแล้วไอ้ห่า เพื่อนเลย มึงอยู่ไหนเนี่ย มึงอยู่ไหน มึงก็ขยันตายจังวะ โอ้ กูหลุดแล้ว ไอ้นั่น มึงจะวางจำแปดไว้ทำเหี้ยอะไร โอ้ โอ้มึงจะวางจำแผ่นไว้ทำไม กูไม่เข้าใจ โอ้ตึงชิบหายเลยเนี่ยตอนเนี้ย เนี่ยสายตาเนี่ยตึงไปหมดแล้วเนี่ย go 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 ไอ้เหี้ยเข้าไปยังไงวะเนี่ย อ้าวแล้วเข้าไปยังไงอะตามไปยังไงอะ เอ้าไอ้เหี้ยมาทางผิดทาง โอ้โหกูแพ้เหรอเนี่ย โอ้หนักใจ